ล้างเห็ดไปจี่ค่ะพี่น้อง จี่แล้วจั่งสิล้างอีกรอบนึง เอาเห็ดไข่ก่อน พ่อกินข้าวไป ไปซื้อพริกดิบให้แหน่ มีแต่พริกแดง พริก พริกเขียวไหมพ่อ ของเรามีแต่พริกแดงย่านมันเผ็ด เห็ดไข่หมดหรือยัง อืม เอาให้สะเด็ดน้ำไว้ จะไปจี่ค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พอได้ป่นได้แกง หอมห่วยๆอยู่ค่ะ สุดยอด ย่างเตาถ่านจ้า พริกเผ็ดบ่ล่ะนี่ ใส่หลายก็กินบ่ได้ พริกหนุ่ม ตาเลาบ่ค่อยกินเผ็ด ใส่แบบง่ายๆ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ ใส่แค่พริกก็พอ ส่ำนี้ล่ะ ใส่หลายก็สิกินบ่ได้ ในบ้านเขาได้บ่พ่อ ร้อนค่ะ หงายขึ้น โอ้ย ร้อนร้อน ใส่มือ มือไฟ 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 หอมห่วยๆ โอ้ย สุดยอด อันนี้คือกลับยากค่ะ อืม สุกหรือยังจ้า ร้อนๆนะจ๊ะ สิไหม้ก่อนค่ะ ขอหยิบก่อนค่ะ โอ้ย ร้อนค่ะ ร้อนร้อนร้อน โอ้ย อืม อันนี้ก็พอแล้วนะ โอ้ เกือบแม่นไหม้พี่น้อง พริกจีค่ะ พริกจีหูดออกเลยค่ะ สุกไป เหลืออันนี้นิดนึงค่ะ รุดรุดรุด อืม นี่ค่ะพี่น้อง ชึบ ไปตำกันจ้า ขออนุญาตตั้งกับพื้นเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า ตั้งเทิงเตียงสิสะเทือนแรงโพด เอาพริกลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ เห็ดของเราค่ะ ใส่พร้อมกันไปเลย ตำค่ะ ใส่ผงนัวลงไป มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายค่ะ น้ำปลาแดกตะตวงตวงลงไป ว้ายบ่ธรรมดา หอมปลาแดกตะตวงตวง น้ำปลานิดหน่อย อย่าเยอะ ฝูงบินกำลังมา อันนี้สิหาข้าวให้ตากินข้างใน อืม เข้ากันไป อืม เข้าท่าแล้วพี่น้อง ใส่หอมเฮาลงไป ฝูงบินกำลังมา โคเล่ค่ะพี่น้อง โคเล่โคเล่เข้ากัน ย้ายมาตักข้างบนก่อนค่ะ ขวดโคกเลยค่ะ เคาะหน่อยจักหน่อยค่ะมันติด อืม สะออน พวน แซ่บๆจ้า หาข้าวให้ตากินก่อนค่ะ ใส่ละซ้อนเอากัน บ่ได้เก็บผักอันนั้นมาเนาะ บ่ได้เก็บผักอัน อืม ฝูงบิน ฝูงบินต่ำ เห็ด เห็ดไข่เด้อพ่อ เดี๋ยวอันนั้นจั่งแกงกินมื้อเว็น คือเมืองเผ็ดบ่
ไข่มันออกน้ำมันนี่เต็มอยู่
ได้มาดอกเดียว ขึ้นปีนโคก หัวหน้า ให้กล้องเบิ่งก่อน
บ่ช่วยเบิ่ง อืม
<laughs> ให้กล้องเบิ่ง แบบหอม หอมเห็ดไข่
มันเฮ็ดไข่มันก็หอมตัวเฮ็ดไข่
เผ็ดพอดีบ่เผ็ดคัก
พริกหยวกมันบ่เป็นแบบบ่คือพริกน้อยนะ
อืม ต้มไก่บ้านเปื่อยๆ
กินตับแม่หนูนี่ตับบ่ล่ะ อืม
ตักบ่ถูก
หืม
ตักบ่ถูก
ตับบ่ถือจังได
ตักบ่ถูกตับมันก็สิมีในหั้นมันหม้อมันหม้อใหญ่ ต้มไว้แต่มื้อคืนเนาะจนเปื่อย เปื่อยดีบ่ นะคะเก็บผักมาไว้ให้กินนะ หมดแล้ว เม็ดหัวหน่อยผมอ่ะ อืม กระดูกร่อนออก
บ้านของโทรมาบ่ล่ะ หืม
ป้าโทรมาแต่มื้อวาน โทรมาเล่นแต่มื้อวานเขาเลิกงาน เปื่อยดีดี อืม ได้ให้ หนูจะป้อนข้าวหนู
โอ้
อืม
จัก
เม็ดข้าวเออเม็ดอันในหญ้า อ่ะ เม็ดในหญ้า ได้มาแรงให้หนูพี่พอที่บอกกินเห็ด อืม หลายกินบ่เบิดเลย ครับ มันจะเอาเสียมไปนำหาพ่อเห็ดปวก บ่พอ
มันออกแล้วคือปวดมันพ้นเพิ่มกัน
เห็นห้อยเห็นห้อยกลอยู่เลยพ่อ เอาไปออกตลอดก่อน
กินข้างหน้า
ยายรีบไปแล้ว ไปหาปิดน้ำ
อืมไม่รู้ตัวหรอกงัดหกงา
เพิ่นมันเนาะ
อืม
หมดปากแล้ว
อืม ป้อนไม่ทันเลย
ลกหญ้าได้เพิ่นก็บ่มีหญ้าแล้ว ง้อง่วงอยู่ที่หน้าเมื่อไรก็ได้
ขยัน มันก็ได้กินข้าว เก่งจังเลยอืมป้อนไม่แทบไม่ทันมันจะบินเข้าตาหนู
หนูเอาจะค้ำบ่นี่
เอาไก่ด้วยไหมเอาไก่ด้วยไหมเปื่อยมากเลยเอาสักคำไหม อุ้ยเนี่ย ไม่ไหว มันว่านมันว่านหลาย เพิ่นอยากกินข้าวในบ้าน ช่วงแรงๆ ดูดขาเนี่ยเพียงพอ
หนูเห็นขาไก่บ่
ย่ามันเห็น
ไอ้ตังไปไอ้ตังอ่ะ นอนนำไอ้เตี้ย หืม
ไม่หอม
แม่นบ่
ไอ้บ่ไปน้ำมือไอ้นอนหลับไอ้บ่ไปน้ำมือ
หืม
นอนหลับ
เออ
อิ่มแล้วจ้าแซ่บๆหนูอิ่มหรือยัง
แหก็มี
บายบายก่อน บายบายก่อนนู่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 น บายบาย